สีแล้วก็มานึ่งนะ นี่มาดูนึ่งกำลังนึ่งอยู่เพื่อนซี โอ้มันเอียง กำลังนึ่งอยู่เพื่อนซี นึ่งนึ่งห่อหมกหน่อไม้นะเพื่อนซี ห่อหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนี่ครับเพื่อนซี กำลังนึ่งอยู่ เดี๋ยวสักพักเพื่อนซีมันจะสุกนึ่งแป๊บนึง ให้เพื่อนซีดูอะไรนะคะ ให้เพื่อนซีดูอะไรนะคะตอนนี้ นี่ อ่ะนี่มาแล้วเพื่อนซีน้ำมือดำปึ๊ดๆเลยนี่ฝนจะมาแล้วเพื่อนซี อันนี้คือฝนจะตกแล้วเพื่อนซีดำมาก ปึ้งเลยเพื่อนซีดูดูดูนี่กำลังนึ่งห่อหมกหน่อไม้อยู่เพื่อนซีจะสุกทันไหมเนี่ยเพื่อนซีดูดีๆนะ ดำอย่างนี้นะเพื่อนซีเมื่อวานก็ตกทั้งวันวันนี้อัพเพื่อนซีนี่ดูนะคะ ยังไงก็ตกแน่นอนตกท่วมแน่ๆเลยงานนี้มีลุ้นดู ดำปึดทางนู้นฟ้าโล่งๆแต่ว่าตรงตรงบนหัวบนตึกเนี่ย มาแล้วเพื่อนซีมาแล้วมาแล้วพี่น้องดูเด้อดูนะ มาแล้วหน้าฝนเนาะ แต่ฝนตกก็ดีเพื่อนซีแต่เมื่อตอนเช้าแดดเปรี้ยงๆเลยตอนนี้มาแล้ว มืดเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะซีอันนี้คือห่อหมกหน่อไม้นะครับซีเอาเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อ ซีทานข้าวด้วยกันค่ะ ไปมุมไหนก็ ห้องก็เล็กนะเพื่อนซีเนาะ ห้องนี้เป็นอพาร์ตเมนต์ไม่ใหญ่เพื่อนซีมันก็ได้แค่นี้เพื่อนซี ตอนนี้ มองเห็นทางนี้เป็นทางนั่ง ทางทีวีมันเป็นห้องมันไม่มีที่วางมันก็มีมองเห็นกระตรงกระติกนะครับเพื่อนซี คงไม่น่าเกลียดนะครับเพื่อนซี ครับเพื่อนซีมาทานข้าวด้วยกันค่ะคลิปนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนซีพอดียังไม่ได้ลงค่ะก็เลย ชวนเพื่อนๆ เอฟ ซี มากินห่อหมกหน่อไม้นะคะเพื่อนซีไอตอนที่ห่อก็ลืมบอกสูตรนะคะ สูตรห่อหมกหน่อไม้ก็ก็ไม่ยากครับฟรีแล้วก็ เราก็มาปรุงเครื่องไม่มีอะไรมากมายเพื่อห่อหมกห่อหมกแบบอีสานนะ ก็ตำพริกกระเทียม แล้วก็มาคลุกแล้วก็มี ต้นหอมผักชี ใบแมงลักเพื่อนซีใส่ปลาร้าหน่อยหนึ่งนะคะแล้วก็ใส่ข้าวคั่ว มีใส่ข้าวคั่วด้วยนะคะเพื่อนซี ใส่คั่วด้วยแล้วก็คลุกคลุกคลุกผสมกันนะคะเพื่อนซี ใส่ปลาร้าใส่ข้าวคั่ว ใส่เอ่อชูรส ใส่น้ำปลานิดหน่อยใส่น้ำปลาต้องใส่นะเพื่อนซี ใส่ ใส่หมู ตำตำพริกโขลกพริกโขลกโขลกโขลกนิดนึงนะเพื่อนแบบว่าเล็กๆอย่าใส่เยอะพริกเดินเผ็ด พริกกระเทียมแล้วก็หอมแดง มาคลุกด้วยกันใส่กับหน่อไม้เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ใส่ ข้าวคั่วใส่ปลาร้านิดนึง ใส่คั่วใส่ปลาร้านิดนึงใบแมงลักใส่หมูข้าวเพื่อซีแล้วเรามาห่อเนี่ย เด้อนี่ ให้เพื่อซี ก็จะได้แบบนี้ค่ะให้เพื่อซีดูนะคะ ห่อหมกหน่อไม้ ทำแบบอีสานนะเพื่อซีใส่ใบแมงลักด้วยนะ นี่ ก็ใส่หมูสามชั้นนี่ค่ะเพื่อซี มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อนี่ค่ะ ทานด้วยกันครับเพื่อซี ที่มันเปิดเปิดไฟในห้องฝนไม่จะตกเพื่อซีมันเลยมันมืดก็เปิดไฟด้วย ห้องห้องมีไม่มีหน้าต่างเป็นบานเกล็ดเพื่อซีแต่มันก็ความสว่างไม่พอ เปิดไฟด้วยสีคิดว่ากินข้าวกลางคืนนะคะ <laughs> มันมืดฝนมันจะมาแล้ว อร่อยเพื่อซี สามชั้นเคี่ยวเพื่อซีไม่ค่อยกินหมูมัน ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อน เอฟ ซี ก็จะขอลาไปก่อนแล้วนะคะฝากเพื่อน เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ ขอให้เพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ อยู่เหนืออยู่ใต้อยู่อีสานอยู่กรุงเทพก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญและก็ร่ำรวยนะคะทำมาค้าขายก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยจากอันตรายทางปวงนะคะพี่ๆน้องๆทุกคนเพื่อน เอฟ ซี ขอมีความสุขความเจริญและร่ำรวยค่ะ สวัสดีค่ะ